สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมาสาธิตวิธีการวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์นะคะ ขั้นตอนแรกไปที่โปรแกรม ArcMap การเติมเต็มพื้นที่นะคะ เปิดข้อมูล IDW ขึ้นมา ไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology เลือก Fill ช่อง Input Surface Raster เลือก IDW ช่อง Output Flow Direction Raster ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บและตั้งชื่อ โอเค จะได้ผลลัพธ์นะดังนี้นะคะ ต่อไป ทิศทางการไหล ให้ใช้ข้อมูล Fill จากนั้นไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology เลือก Flow Direction ที่ช่อง Input Surface Raster เลือก Fill ช่อง Output Flow Direction Raster ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บแล้วตั้งชื่อ จากนั้นกดโอเค จะได้ผลลัพธ์บอกทิศทางการไหลเป็นสีและโค้ดดังรูปนะคะ ต่อไปการไหลสะสม ใช้ข้อมูล Fill จากนั้นไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology เลือก Flow Accumulation ช่อง Input Flow Direction เลือกชั้นข้อมูลทิศทางการไหล ช่อง Output or Combination Raster ให้เลือกโฟลเดอร์จะเก็บและตั้งชื่อ ช่อง Output Data Type ให้เลือก Integer จากนั้นกดโอเค จะได้ผลลัพธ์ดังรูปนะคะ ต่อไป ลำดับของลำน้ำ แบบที่ 1 Scalar ใช้ข้อมูลการไหลสะสม และข้อมูลทิศทางการไหล จากนั้นไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology เลือก Stream Order ช่อง Input Stream Raster ให้เลือกข้อมูลการไหลสะสม For X ช่อง Input Flow Direction Raster เลือกชั้นข้อมูลทิศทางการไหล For Dir ช่อง Output Raster ให้เลือกโฟลเดอร์จะเก็บและตั้งชื่อ ที่ช่อง Merge of Stream Ordering ให้เลือก Scalar กดโอเค จะได้ผลลัพธ์เป็นแบบ Scalar นะคะ ต่อไปแบบที่ 2 Sweep ใช้ข้อมูลทิศทางการไหลสะสม และข้อมูลทิศทางการไหล จากนั้นไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology เลือก Stream Order ช่อง Input Stream Raster ให้เลือกข้อมูลการไหลสะสม For X ช่อง Input Flow Direction Raster ให้เลือกชั้นข้อมูลทิศทางการไหล For Dir ช่อง Output Raster ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บแล้วตั้งชื่อ ช่อง Merge of Stream Modeling ให้เลือก Sweep และกดโอเค จะได้ผลลัพธ์ดังนี้นะคะ ต่อไปการสร้างลำน้ำ ให้ไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology เลือก Stream of Feature ช่อง Input Stream Raster ให้เลือกข้อมูลลำดับของ Scalar ช่อง Input Flow Direction Raster ให้เลือกชั้นข้อมูลทิศทางการไหล For Dir ช่อง Output Polyline Feature ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บและตั้งชื่อ กดโอเค เราสามารถค้นข้อมูลลำน้ำตั้งแต่ 5 หลักขึ้นไปโดยการคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Open Attribute Table คลิกที่ Table Option Select by Attribute พิมพ์ว่า Grid Code มากกว่าหรือเท่ากับ 5 กด Apply ก็ได้ผลลัพธ์การค้นข้อมูลนะคะ Export ลำน้ำออกมาโดยการคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล Data Export Data ที่ช่อง Export ให้เลือก Select Feature Output Output ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บและตั้งชื่อ จากนั้นกดโอเค จะได้ผลลัพธ์การ Export ลำน้ำนะคะ ต่อไป การวิเคราะห์ลุ่มน้ำ ไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology Basin ที่ช่อง Input Selection Raster ให้เลือกชั้นข้อมูลทิศทางการไหล Florida ช่อง Output Raster ให้เลือกโฟลเดอร์จะเก็บและตั้งชื่อ กดโอเค จะได้ผลลัพธ์การวิเคราะห์ลุ่มน้ำนะคะ ต่อไป การสร้างพื้นที่รับน้ำ ซูมเข้าไปที่ข้อมูลการไหลสะสม แล้วเลือกมา1พิกเซลที่มีการไหลสะสมมาก โดยใช้คำสั่ง Identify ไปคลิกยังพิกเซลนั้น ทำให้ทราบค่าของพิกเซล ไปที่ Arc Toolbox Data Management Tool Feature Class เลือก Create Feature Class ที่ช่อง Feature Class Location ให้เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บ ที่ช่อง Feature Class Name ให้ใส่ชื่อ ช่อง Geometry Type ให้เลือก Point กดโอเค แล้วทำการ Digitize จุดขึ้นมา 1 จุด ไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology เลือก Snap Pour Point ช่อง Input Raster เลือก Pour Point ช่อง Pour Point Field ให้เลือก ID ช่อง Input Accumulation Raster ให้ใส่ข้อมูลการไหลสะสม 4x ช่อง Output Raster ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บแล้วใส่ชื่อ จากนั้นกดโอเค จากนั้นไปที่ Arc Toolbox ไปที่ Spatial Analysis Tool Hydrology เลือก Watershed
งั้นไม่เอานะ นั่น เหมือนเดิมปิดนะปิดนะ เอางั้นเอาแค่นั้นนะ